ครับ เมื่อบรรจุฟืนเรียบร้อย เอาขี้ตมหรือดินปิด แล้วแต่เตาไผออกแบบแบบใดครับ สะดวกแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น ปิดเรียบร้อยนะครับ โอเค ว่าที่นี่ก็จุดเตา วิธีจุดเตาที่ง่ายที่สุด ผมก็เคยบอกไปแล้วก็คือว่า มีคนเพิ่นเฮ็ดก็คือใส่กะลาบักพร้าว จุ่มน้ำมัน น้ำมันพืชเก่านะครับ เนี่ย เราก็ใส่ฟืนเข้าไปแบบนี้เลยครับ นี่ถ้าเห็นเขามาเบิ่ง ใส่ฟืนแห้งเข้าไป กะลาบักพร้าวเข้าไปเลยครับ จุดกะลามะพร้าว ไอ้ขุยมะพร้าวนะ เพิ่นได้จุ่มน้ำมัน จุ่มน้ำมันพืชนะครับ ขุยมะพร้าวจุ่มน้ำมันพืชเห็นบ่ครับ ติดเทื่อเดียวปุ๊บเข้าไป เฮาก็ปล่อยไว้เลย ตอนติดอันแรกนี่ก็เปิดไว้ทั้งสามช่องเลยครับ ช่องฟืนก็เปิดไว้ ช่องอากาศเข้านี่ก็เปิดไว้ อากาศก็สิไหลเข้านี่ เผานี่ อากาศออกนี่ ให้มั่นใจว่ามันติดก่อน จั่งค่อยปิดช่องฟืนครับ ขั้นแรกคือเรียงฟืนบ่ เรียงฟืนเรียบร้อย ใส่ฟืนเรียบร้อยให้แน่นที่สุด ขั้นตอนต่อไปคือการจุดหน้าเตา จุดหน้าเตานี่ก็นี่แหละครับ อย่างที่บอกนะ ใส่ฟืนแห้งเข้าไป บ่ต้องย้านเปลวมันแฮงหรอก เข้าไปข้างในครับ เพราะว่าอาจารย์กิตติ เลิศล้ำนี่เพิ่นออกแบบหม่องนี้ไว้เรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นก็แนะนำให้ปิดปล่อง พอปิดปล่องปุ๊บเนี่ย อากาศจั่งใดก็บ่เข้าไปข้างในครับ มีแต่ความร้อนแหละเข้าไป เปลวไฟมันสิถูกบังคับออกมาทางนี้ เพราะฉะนั้นบ่ต้องห่วง ก็ดังไฟได้เลยครับ เพียงแต่ว่าถ้าใส่ฟืนแฮงก็เปลืองฟืนเท่านั้นล่ะ ถ้าเฮานั่งเฝ้าเฮาก็ค่อยๆใส่ฟืน บ่ต้องใส่แฮง เพราะว่าหลักการคือต้องบ่ให้เปลวไฟนี่เข้าไปข้างในนะครับ ให้แต่ความร้อนเข้าไปข้างใน พอมันติด ฟืนติดดีแล้วปุ๊บ เฮาก็สิปิดช่องฟืนไว้ครับ อบ เดี๋ยวผมสิไปตั้งไอ้เทอร์โมคัปเปิลให้เบิ่งครับ ว่าอุณหภูมิมันสิเปลี่ยนแปลงจั่งใด เวลาเฮาปิดนี่แล้ว อบแล้ว อบหลายหน่อยนี่ ตามประสบการณ์กะ เพิ่นก็ให้แนวทางมาว่า ไม้แห้งอบ 4 ถึง 6 ชั่วโมง ไม้เปียกอบ 6 ถึง 8 แต่ว่าก็เป็นคร่าวๆนะครับ แต่ว่าลักษณะการเฮาอบเนี่ย ถ้าเป็นวางฟืนแบบตั้งเนี่ย อุณหภูมิข้างล่างมันก็สิสูงขึ้นเร็วกว่า ถ้าเป็นวางฟืนแบบนอนเนี่ย ไม้เนี่ยมันเป็นฉนวนความร้อนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนสิกระจายลงข้างล่างเนี่ยมันยาก เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเป็นไปได้ก็ให้วางฟืนแบบตั้ง ให้ตัดไม้อย่างพิถีพิถัน แต่ว่าถ้าวางฟืนแบบนอนนี่ก็ได้คือกันครับ แล้วแต่มีข้อดีข้อเสีย ถ้าเป็นไม้เปียกนี่ควรที่สิวางฟืนแบบตั้งนะครับ ไม้เปียกหมาด แต่ถ้าเป็นไม้แห้งนี่วางแบบนอนก็บ่ปานใด ได้คือกันเท่าที่เคยเฮ็ดมานะครับ ครับ ติด ไฟติดขึ้นมา พอติดดีแล้วครับ <coughs> เฮาอบ อบนี่คือปิดปล่อง <coughs> ปิดช่องฟืนไว้เลยครับ เฮาปิดช่องฟืนไว้ ถ้าเป็นเตาที่ไอ้เตอร์ที่มันถ่ายรูปเฮ็ดเนี่ยครับ เฮาสิออกแบบให้มันวางได้ง่าย บ่หลุดลงมาครับ เพราะว่ามันมีตัวถ่วงเนี่ย ที่เฮาเฮ็ด เฮาก็เฮ็ดแบบนักฟิสิกส์นี่แหละ <laughs> ง่ายๆ แต่ว่าถ้าเพิ่นผู้เป็นช่างเฮ็ดกลไกต่างๆ ปิดสนิทอิหยังก็ดีครับ แต่ว่าลักษณะนี่ก็จะเห็นว่าอากาศไหลเข้านี่ เห็นบ่ครับนี่ ควันไหลเข้าไป เห็นบ่ครับ ควันไหลเข้าไปนี่ ออกนี่ ไปเบิ่งอุณหภูมิบัดทีนี้ว่ามันเปลี่ยนแปลงจั่งใด เครื่องของอาจารย์ไพรัตน์ครับ มันยังใช้ได้ดีครับ มันออกแบบไว้ให้แต่โดนแล้ว ตั้งแต่เครื่องแรกๆ เลยครับ เครื่องนี้ สังเกตว่าอุณหภูมิข้างบนเนี่ยครับ 121 22 เห็นไหมครับ นี่ อุณหภูมิกลางถังประมาณ 38 แต่อุณหภูมิปลายนี่มันบ่แม่นจริงแล้วล่ะครับ นี่มันเออร์เลอร์ละ 4 แต่ว่าพออุณหภูมิสูงขึ้นก็สิอ่านถืกอยู่ครับ เช่นเดียวกับอุณหภูมิจุดที่ 4 ครับ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวพอมันอุณหภูมิสูงขึ้นก็สิอ่านถืกอยู่ อันนี้ 137 รอไปครับ บัดที่นี่ สังเกตว่าถ้าเกิดว่า เปิดมาทางนี้เตอะ นี่คือขณะของการอบนะครับ อบแบบนี้แหละครับ ใส่ฟืนเข้าไป บ่ต้องใส่แฮงหลาย เปลืองฟืนซื่อๆ ครับ อบค่อยๆ อบไป เฮ็ดเผาถ่านนี่ต้องใจเย็นๆ ครับ อัตราการให้ความร้อนนี่มีผลขนาดกับคุณภาพถ่าน ถ้าอัตราการให้ความร้อนหลายนี่ ถ่านก็สิมีคุณภาพแบบหนึ่งครับ รูพรุนก็สิมีรูพรุนขนาดใหญ่ คือโป่งไหม เป็นคือฟองน้ำโป่งไปซั่น แต่ว่าถ้าอัตราการให้ความร้อนน้อยๆ ค่อยเป็นค่อยไปนี่ เฮาสิได้ถ่านที่แกร่งนะครับ เคาะดังปิ้งปิ้งปิ้งเลยล่ะ ถ้าเป็นไม้ไผ่นะครับ สังเกตว่าอบโดนปานใดจั่งสิพอนี่ ตามประสบการณ์ผมนี่ หนึ่งแหละครับ ผมเบิ่งที่อุณหภูมิครับ อุณหภูมิจุดข้างล่างเนี่ย ถ้าขึ้นถึง 100 110 เนี่ย อุณหภูมิจุดนั้นเนี่ย น้ำมันสิออกครับ ถ้าเกิดอุณหภูมิข้างขึ้นมาประมาณ 90 90 โดนเป็นชั่วโมงเนี่ย ผมก็ชั่วโมงเดียวผมก็พอละ เพราะว่า 90 ขึ้นมาถึง 100 110 110 นี่น้ำหมดแล้วครับ ตามทฤษฎีนะครับ น้ำหมด ผมก็เซาอบ แต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งก็คือถ้าเป็นไม้แห้งนะครับ ผมเปิดช่องนี้เบิ่งเนี่ย ถ้าเห็นแก๊สแลบออกจากตรงนี้ปั๊บนี่ แสดงว่าไฟติดข้างในแล้ว ผมก็สิเซาอบครับ ผมก็ปิดเผาเลย ก็คล้ายๆ ว่าความร้อนมันไปเผาข้างใน มันติด ติดปุ๊บ พอมันออกปล่องพุ้นบ่ได้ครับ ไฟมันสิแลบออกมาจากช่องนี้ สิเห็นชัดเลยครับ สำหรับไม้แห้ง เห็นแล้วสองสามเทื่อนะครับ เทื่อที่แล้วคลิปเทื่อที่เตาที่ 26 เตาที่ 26 ที่ผมเผามีคลิปเดียว เออ ผมบ่ได้เผยแพร่เนาะ ลืมไป สิเห็นชัดครับ สังเกตว่าไฟก็อบไป ไม้นี่เป็นไม้กฐินณรงค์หมาดประมาณเดือนหนึ่งครับ ไปตัดอยู่ตรงที่ตาญาติของตาศักดิ์เพิ่นขายเนี่ย เพิ่นให้เอาไม้ออก เฮาก็ไปตัดกัน ไม้กฐินณรงค์ประมาณเดือนหนึ่ง หมาด บ่ทันได้แห้งครับ หมาดเดือนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ต้องอบโดนพอสมควรแหละ ก็ปล่อยอบไป เดี๋ยวก่อนที่จบคลิปนี้ไปเบิ่งหลังเตาครับ คือเตาที่เฮาเฮ็ดให้ไปเนี่ยนะครับ เฮาสิเจาะฮูไว้ตรงปล่องครับ ปล่องตัวนี้ ลงมาข้างล่างสิมีฮู ฮูตัวนั้นนี่บ่ต้องมาเว้นช่องนี้ไว้เด้อครับ ให้ปิดไปเลย โอ้ย กิน ไอ้เตานี่เฮากำลังเผาอยู่ก็เลยฉุน แต่ว่าเตานี่เป็นเตาทดลอง เฮาต่อปล่องออกมาน้ำครับ เฮาก็ต้องใส่น้ำปิดไว้บ่ให้อากาศเข้า แต่ว่าเตาทั่วไปนี่ มีฮูระบาย มีฮูระบายให้ขุดทางทงไว้ แต่อย่าให้อากาศเข้าครับ ให้ปิดให้สนิทนะครับ ถ้าอากาศเข้าก็สิไปเอฟเฟกต์ข้างใน มันสิไปส่งผลกับไอ้อุณหภูมิควัน แล้วก็เฮ็ดให้อากาศเข้าเตาไหม้ คลิปนี้เอาส่ำนี้ครับ เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้า